ผ่านมาหลายปีนะคะ ก็ยังมีคนเข้าใจผิดเยอะมากๆค่ะ ระหว่าง fulfillment กับ dropship ว่าแตกต่างกันยังไง ขออธิบาย fulfillment ก่อนเลยนะคะ คือบริการเก็บแพ็คส่งสินค้าค่ะที่จะช่วยตอบโจทย์พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ เราจะดูแลเรื่องหลังบ้านให้คุณแบบครบ loop เลยค่ะแต่ในส่วนของ dropship นี่ให้มองว่าเรานะคะเป็นแบรนด์สินค้าค่ะ แล้วมีลูกค้านะคะ อยากจะเอาของของเราเนี่ยไปขาย เขาไม่อยากจะสต็อก ไม่อยากจะมีต้นทุน เราก็สามารถเปิดระบบ dropship ได้ค่ะ โดยการที่เราคลังสินค้า เอาสินค้าของเราไปขาย แล้วก็ส่งสินค้าจากคลังเดียวกันของเราไปเลย นี่เรียกว่าระบบ dropship ค่ะ ข้อแตกต่างของ dropship กับตัวแทนเนี่ยก็คือว่า dropship เนี่ยคุณจะได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ได้ได้เป็นกำไรทั้งหมดของการขายครั้งนั้นค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยคุยกับแบรนด์ไว้ว่ายังไง เราจะได้กำไรแบบไหนนะคะ ก็ลองไปคุยกันดูดีๆค่ะ มีคนเข้าใจผิดเยอะมากๆเลยค่ะว่า Carry Fulfillment เนี่ยขายกล่องหรือเปล่า หรือว่าทำส่งออกหรือเปล่าถ้ากล่องทั้งหมดที่ลูกค้าเห็นเนี่ยเป็นของของลูกค้าเราทั้งหมดเลยค่ะ แล้วของที่ Carry เนี่ยสต็อกไว้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ใช้กล่องบรรจุภัณฑ์ของ Carry ค่ะ และ 4 ปี 5 ปีที่ผ่านมานะคะ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์พูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยค่ะ ว่าการใช้บริการ Fulfillment ตอบโจทย์พวกเขามากจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าเขาเวลาไปทำอย่างอื่นเยอะมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออกสินค้าแบรนด์ใหม่ๆ หรือว่าการพัฒนา IMC ให้มากขึ้นวิวจากลูกค้าทั้งเจ้าเล็กแล้วก็เจ้าใหญ่ Carry Fulfillment บอกเลยว่าช่วยตอบโจทย์พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ได้จริง ๆ ที่สำคัญนะคะ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์สามารถควบคุมงบได้ รู้ต้นทุนชัดเจนค่ะ ให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนแพ็คสินค้าให้กับคุณที่ Carry Fulfillment